สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านครับสวัสดียามเย็นวันหยุดครับผม วันนี้ผมจะมาเตรียมดินเพื่อเอาไว้ใช้ เพาะต้นกล้าในถาดหลุมครับผมอันนี้เราเรียกว่าถาดหลุม ถาดหลุมนี้เราจะ ใช้ดินที่เราผสมไว้นะครับแต่ว่าวันนี้ดินมันไม่พอ ผมมีดินอยู่แล้วบางส่วนที่เคยผสมไว้นะครับ สัดส่วนที่ผมผสมก็จะมีหน้าดิน1ส่วน แล้วก็ขี้เค้กอ้อยอีก1ส่วนขี้วัวอีก1ส่วนที่ผมผสมไว้นะครับ วันนี้ผมมีดินเพิ่มเติม ผมก็รื้อมาจากกระถางเก่าดินที่เป็นดินในถุงปลูกต้นไม้เก่านี่แหละครับผมเอามาเทกองไว้ตรงนี้ แต่ว่าส่วนนี้นะครับมันจะเป็นดินที่เราเคยปลูกต้นไม้มาแล้วเราจะมาปรุงดินใหม่นะครับวิธีการปรุงดินของผมก็คือ เอาดินที่ผสมขี้เค้กอ้อยผสมขี้วัวไว้นะครับ จะเอามา ผสม กับดินจากกระถางนะครับ อันนี้คือดินดีแล้วเนาะ แล้วผมก็จะเอาดินที่เป็นดินเก่ามาจากกระถางต้นไม้เก่านะครับ เอามาครับ ผสมกันไปเลยครับผม ระหว่างดินเก่าที่เราเคยปลูกต้นไม้แล้ว กับดินใหม่ ที่ยังไม่เคยปลูกต้นไม้เอามาผสมกันเลยครับ ก็ ผสมประมาณนี้ครับผม หลังจากที่ ผสมดินระหว่างดินเก่ากับดินใหม่เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอา สารเสริมประสิทธิภาพในการดูดซึมรวมทั้งปรับสภาพ ปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำของดินมาผสมนะครับ เพื่อจะเอามาฉีดพรม ปกติแล้วน้ำยานี้ ถ้าน้ำ20 ลิตรผมใช้40 ซีซี ถ้าน้ำ10 ลิตรผมก็ใช้แค่20แต่นี่คือน้ำลิตรเดียวผมก็จะใช้แค่2 ซีซีนะครับ ใช้มานานแล้วครับขวดนี้ใช้มาเกือบ2 ปีแล้วครับเกือบจะหมดแล้ว เวลาใช้ต้องตะแคงดูดเอาแล้ว อันนี้ประมาณ3 ซีซีผมก็จะเอาออกหน่อยครับ2 ซีซีก็เพียงพอครับผมเสร็จแล้วก็ปิดฝากันขวดล้ม เดี๋ยวมันจะหกเสียหาย ใช้แค่2 ซีซีครับ การตวงนี้ต้องตัวเลขต้องเป๊ะครับ2ก็คือ2ไม่มีเผื่อไม่มีเกินไม่มีเทเผื่อเพราะว่าไอการเทเผื่อๆนะครับ1มันจะทำให้เปลืองครับ2คือนอกจากเปลืองแล้วต้นพืชเอาไปกินไม่หมดเผลอๆความเข้มข้นอาจจะทำให้ เกิด การลวกการไหม้ที่ใบพืชหรือรากพืชได้นะครับฉะนั้นผมก็จะ เอาแค่2 ซีซีพอฉีดผสมให้เข้าไปกับน้ำแล้วเห็นไหมครับจะเป็นฟองขึ้นคล้ายๆกับ ฟอง ผงซักฟอกประมาณนั้นนะครับ ต้อง กวนให้ เข้ากันกับน้ำดีๆครับ ดูครับนี่ขนาดว่า น้ำ1 ลิตรผมใส่ไปแค่2 ซีซีนะครับ น่าจะเข้ากันดีแล้วเนาะ จากนั้นผมก็จะใช้ปุ๋ยน้ำ เอามาผสมกับสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อจะเอามาฉีดพรมดินครับผมเอามาลดดินนะครับ ก่อนจะเปิดต้องเขย่าเขย่าเขย่าครับ แล้วก็ ปุ๋ยนี้ถ้า น้ำ20 ลิตรผมใช้100 ซีซี ถ้าน้ำ10 ลิตรผมก็ใช้50 ซีซี น้ำ1 ลิตรผมก็จะใช้แค่5 ซีซีครับผม5 ซีซีเท่านี้เองครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้กันขวดล้มครับ ล้มหกแล้วมันจะเสียดาย
น้องออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะถึงชั้น เอาวางไว้
เห็นไหมครับเพียงแค่5 ซีซีผสมไปที่น้ำ1 ลิตร เข้มข้นมากครับ
ทำไมเพื่อน
การผสมปุ๋ย ไม่ว่าจะฉีดพ่นทางใบหรือทางดินถ้าเป็นปุ๋ยน้ำ สัดส่วนการตวงเราต้องเป๊ะตามตัวเลขข้างขวดนั่นแหละครับไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่ผม พูดไปเมื่อกี้ก็คือ1เปลือง2ความเข้มข้นมากเกินไปอาจจะมีผล ไม่เป็นประโยชน์ต่อพืชแล้วอาจจะทำให้พืชมันลวกมันเสียหายได้นะครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยครับจากนั้นผมก็จะ เทราดลดลงไปที่ดินเลยครับ เพื่อจะคลุกเคล้า นะครับ พอใส่ลงไปสัก ครึ่งหนึ่งแล้วผมก็จะ คลุกเคล้าดินก่อน ต้องใส่ไป ทำไปเรื่อยๆครับ เพราะถ้าเราไปเททีเดียวเนี่ยถ้ามันเปียก มันแฉะมากเกินไปมันก็จะทำให้เราผสมลำบาก แล้วก็อาจจะเปียกแฉะเกินไป ทำให้ ถ้ามันเปียกแฉะเกินไปทำให้จุลินทรีย์ในดินมันตายได้เพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำท่วมก็ไม่ดีนะครับจุลินทรีย์ก็จะตาย เอา ถ้วยใหญ่น่าจะสะดวกกว่าครับ นี่ หมดครับผม ที่เหลือครับส่วนที่เหลือแล้วก็ใส่ไปอีกครับ เริ่มชุ่มๆแต่ไม่ถึงกับแฉะ ชุ่มๆหมัด พอกำลังปั้นก้อนเอามือกำแล้วมันติดกันเป็นก้อนได้แต่น้ำไม่ไหลออก ก็จะกำลังพอเหมาะนะครับ ครับนี่เป็นกระถางที่น้องป้อนลูกสาวบอกว่าอยากจะปลูกมะเขือเทศผมก็จะเอาดินที่ผสมแล้วใส่ไว้ให้ครับ ใส่ไว้ให้เพื่อจะได้มีกิจกรรมของเด็กๆนะครับ แล้วก็ ส่วนกระถางนี้ ผมก็จะเอาไว้ปลูกผักเหมือนกันครับผมเอาไว้ปลูกหอมผักชี ผมกำลังมองหาว่าเอ๊ะผมจะเอาอะไรมารองพื้นเพราะว่า ก้นกระถางมันก็จะห่างใช่ไหมครับก็เอาหญ้าครับเอาหญ้ามารองก้นกระถางเพราะว่าก้นกระถางมันเป็นรูใหญ่ใช่ไหมครับดินมันละเอียดมันก็จะไหลออก เอาไว้ปลูก ผักปลูกต้นหอมผักชีครับผม ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่เต็มแล้วเวลาเรารดน้ำน้ำมันจะไหลออกผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ โรยไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับใส่ถาดหลุม ร้อยครับ จากนั้นก็ เราจะเพาะอะไรจะเอาเม็ดมะละกอมะเขือก็เอามาเพาะครับ มาดูกันว่าผมมีเมล็ดอะไรบ้างที่เก็บไว้ครับอันนี้เป็นเม็ดมะละกอ เม็ดมะละกอนี้ เอามาจากงานแต่งของเพื่อนที่จังหวัดลำปางเมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมเก็บไว้ในขวดนี้ไว้ตู้เย็นครับ ดูกันว่าเม็ดมะละกอเมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมเอามาเพาะมันจะขึ้นไหม เวลาเพาะอย่างนี้ครับ หยิบเม็ดขึ้นมาแล้วก็กดลงไปครับ กดลงไป กดลงไป โอ้ยเป็นไส้เดือน เอามาใส่ตรงนี้ ผมชอบกินมะละกอสุกครับ บ้านก็ชอบทำส้มตำก็เลยต้องเพาะหลายๆต้นกันหน่อยครับเมล็ดแตงกวาครับเมล็ดแตงกวา ไม่ได้เก็บไว้ในตู้เย็น ลืมเก็บไว้ ทิ้งไว้อยู่ด้านนอก ไม่รู้ว่า เอามาเพาะจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวทดลองเพาะดูครับผมนี่เนาะ เพาะ มะละกอไป2 แถว3 2 แถวครึ่งแล้ว นี่ครับกดลงไปเลย มือจิ้มลงไปเลยครับ เอาไปกดลงไปเลยครับ นี่ เม็ดยังตึงอยู่เข้าใจว่าน่าจะได้อยู่ครับผม นี่คะน้าผมชอบกินผัดคะน้าครับ นี่เป็นคะน้า เมล็ดพันธุ์ ที่ซื้อมาจากร้าน ก็จะเพาะเหมือนกันครับผม
ของน้องไงของน้อง
คือน้องให้น้องแบบเล่นมาบังคับแล้วให้พี่แบบมีพี่บังคับ
มาเปียกน้ำมันก็สกปรก
โอ้ไม่หมดครับผม
แล้วก็สกปรก
ไม่หมดผมก็จะ โรยไว้บนกระถางนี่แหละครับ เก็บไว้ครับ
ไปดูอะไรมา
พับไว้เหมือนเดิมแล้วก็เก็บไว้ เพราะว่าเมล็ดที่เราปลูกไม่หมดต้องเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นครับ ถ้าเก็บไว้ด้านนอก มันจะเก็บได้ไม่นาน เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการเพาะเมล็ด ทั้งมะละกอแล้วก็ แตง แล้วก็มี คะน้าครับเพาะไป3อย่างวันนี้ ดินที่เหลือตรงนี้ ผมก็จะ เก็บเข้า ไว้ในถังครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการเตรียมดินเพื่อจะ เพาะต้นกล้านะครับแล้วก็ปลูกผักในกระถางดินก็เราก็ทำประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกเม้นทุกไลค์ครับผมขอบคุณครับสวัสดี